มันเป็นรถอะไรโกะ ไม่เคยเห็นนะ งงๆนะ
ตั้งแต่มาอยู่กับอยู่กับอยู่กับพี่นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
chopper ก็ไม่ chopper
เออ
บิ๊กไบค์ก็ไม่บิ๊กไบค์ใช่ไหม
ครับแต่สวยนะ
เรียกว่า cruiser
ฮะ
cruiser
วีเซอร์
พี่เคยเอามาคันหนึ่งแล้วเอ้ยเอามาสามสี่คันแล้วสีดำสีสีดำแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีส้ม
ครับ
แต่สีขาวไม่เคย
อืมสีนี้สวย
เดี๋ยวพี่บอกเองนะ ว่ารถอะไร สีขาวหายากมากนะ และคันนี้วิ่งกี่โลแล้วอาโจ
กี่โลครับ
สองพันโล
โอ้โหไม่เลยนะ
ถูกต้อง ไวแคน วันแคนเขาเรียกวันแคนนะเป็นยามาเป็นคาวาซากินะหกร้อยห้าสิบนะเป็นรถที่ ถ้าคิดว่าพี่คิดว่าพี่แบบว่าไม่ได้คิดว่าหรูหราอลังการอยากไปอยากไปเล่นแบบว่า Triumph อยากเล่นฮาร์เลย์ใช้งบเยอะ
ครับ
คันนี้ใช้งบน้อยๆแต่เราสามารถเป็น chopper เขาเรียกว่าอารมณ์ไรเดอร์แบบกวนเมืองได้นะ
อืม ครับ
แล้วขี่ดีประหยัดน้ำมัน service ง่ายด้วยนะโจถ่ายรอบๆคันนี้กริบมากไม่วิ่ง สองพัน กิโลนะ ดูวิ่งคิดไม่คิดอะไรมากอะจอดอย่างเดียววิ่งสองโลโซ่เป็นสนิมเลยอะ นี่มาไม่ไหม้เลยนะเพื่อนๆนะ
ไม่เลยนะ
ดูเครื่องยนต์ดูสีนะกริบกริบเลย ไม่มีร่องมีรอยมีอะไรข่วนเลยนะมือบงมือเบรกปรับระดับได้นะไฟนงไฟหน้าดูดิโอ้โหใส่กิ๊บเนาะสีนี่โอ้โหเป็นไงไม่มีหินเห็นสะบัดเลยนะยางไหม้ด้วยนะ โชคเชิกโอ้โหเป็นไงไฟเลี้ยวมีที่ครอบปิดไฟเลี้ยวนี่ด้วยเป็นไงกันหักกันขาดใช่ไหม เออ
จกเลยนะ
อืมกระจกแต่งกระจกแต่งดีด้วยแน่นหนาปอกแฮนด์นะ เดิมๆนะคันนี้เพื่อนๆนะสวยมากนะ พักเท้านี่นะนั่งปุ๊บนะพาคนรู้ใจนะที่สบายๆแล้วมันเตี้ย
เหมือนรถใหม่เลยนะเนี่ย
ไม่ดิ ปั๊มปั๊มเบรกปั๊มเบรกนะนิกชินเบรกหลังนิกชินนะคือเขาใจว่าว่ามันเตี้ยมันก็เลยแบบว่าขับที่ control ง่ายนะเดี๋ยวเพื่อนขี่รอบๆเพื่อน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 ดูนะ และราคาบอกเลยเพื่อนนะบอกราคาปุ๊บเพื่อนโทรปั๊บจบปุ๊บแน่นอนไม่เกินวันนี้ไม่เกินสองทุ่มออกแน่นอน มันหมดเว้ย
เท่มากเลย
อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เท่มากเลยโก
ฮะ
เท่
มาดูไมค์อ่ะสองพันจริงสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลเนี่ย ของจริงเนี่ยเพื่อน ไม่จัดไม่กับสภาพนี่คือแบบว่า รู้เลยว่าของจริง เมื่อกี้ถ้าพี่พี่วนอีกรอบเรียบร้อย รู้ว่าเพราะอะไร
มัน
ล้ม มึนหัว เอาเพื่อนนะใครสนใจนะคันนี้นะ เพื่อนนะ สภาพแบบนี้นะดูดีๆนะที่อื่นขายแน่นอนสิบ สิบสี่ แสนสี่แสนห้าขายสบายสบาย Sax รุ่นทำกินจัดเข้าไปแค่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
โหคุ้มมากเลยโกใครซื้อวันนี้คุ้ม
ถูกกว่าชีบีถูกกว่าซีบีนะ
จริง ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทหกร้อยห้าสิบกุยเซอร์วันแคนนะ
สภาพดีมาก
พาคุณรู้ใจไปไหนไปกัน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ ย้ายคันนี้รอนานราคานี้จริงๆ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ Sax รุ่นกินลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รถดีๆไม่มีมาที่นี่แน่นอนมีที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs>